สวัสดีลูกแล้วก็มีไก่เชียงพร้อม
ค่ะ อ๋อรางวัลใกล้เคียง
เออถ้าถ้าสามตัวนี่คือกันเมดได้ใกล้เคียงแล้วก็ถ้าขึ้นแต้มนึงเป็นหาเก้าหาได้หมด
หาเก้าสาม
บ่ต้องเสียใจเอาไม้งวดหน้า
เอ้ย เอามาแต่ใส่เลย
ฮะ
คือมักบ่แต่ว่าอีแม่ก็บอกอยู่ว่า
บ่แม่นมาก ถอดจากลงนั่นล่ะ
เอาอีแม่หันบอกอยู่ว่าอัน
มันถอดกันคนละอันมันถอดกันคนละอันมันถอดกันคนละ
ลูดอีหยังก็ ว่าลูดสองกับลูดเก้านั่นบอกลูกอยู่
เออแมน
มันเข้าลูดเก้า
สิว่าสู่ฟังเพราะว่ามันเคยได้กับมันงวดเก้าหกหนึ่งน่ะเนาะ
ครับ
งวดเก้าหกหนึ่งพอมางวดวังหันมันมันหายกันเลยว่ากูสิร้องเล่นกับมึงมึงกันนะกูสิขึ้นแต้มลงแต้มมึงไว้ก่อนนะมันคนละเจ้ากันแต่ว่ามึงหายแบบนี้มึงบ่พลาดมึงบ่ต้องขึ้นแต้มหนึ่งมึงก็ต้องลงแต้มหนึ่งคิดว่า
เจ้าไม่บ่ครับ
โอ
มัน้เจ้าไม่อีกพวกนี้มันนำมันบ่ทันดอกมีเงินซ้ำ
ครับ
อืม
ใดนี่นี่มันไห้นี่นี่งวดก่อนงวดหางวดหกหนึ่งหกเก้านะมันนะหายเก้าหาหนึ่งแม่ไปขึ้นแม่ก็ถือ
เอ้า ค่ะ
นี่งวดนี้มันหายว่างหันนี่แม่ก็ดึงโตตรงขึ้นมานี่แม่ดึงโตตรงขึ้นมาแม่ก็เลยว่ามึงมึงต้องขึ้นแต้มหนึ่งบ่ขึ้นแต้มหนึ่งมึงก็ต้องลงแต้มหนึ่ง
ครับ
นี่ดิแม่ก็เลยไปคืนเก้าเก้าหาสี่ไปลงกับไอ้หาเก้าสี่ก็ลงไปลงหาเก้าสอง
อ่า
อื
นี่ดิ
ครับ
ม
คือแม่ลงเอาไว้ว่าจังไดถ้าว่ามันหายมาแบบนี้
ขึ้นตัวลงตัว
มันเออขึ้นโตลงโตนี่มันแม่นนะ
อันนี้ตัวใหม่บ่หนังสือใหม่บ่
บ่โตเก่าน่ะล่ะแต่แม่บ่เคยจับนะมันดนๆแม่สิจับเท่นึง
อืม แต่ว่างวดบางหันบ่ได้เอาตัวนี้ให้เฮาเบิ่งแต่ว่าแม่ก็บอกอยู่ว่าวิ่งเก่าเนาะแม่แม่เนาะ
อ่านี่เด้นี่โอ้ยคนถามว่าเจ้าคือบ่มุดข่อยมุดจังไดข่อยเงินน้อย
แม่คือเสียดายแท้ห้าเก้าสี่พี่น้อง
ตรงเลย
ป้า
โดโดอยู่อยู่ว่ะจนไปเห็นไปกับห้องโอ้น้ำโอ้ยแต่เป็นสามตัวหนากูยังพอได้ฟื้นโตน
ถ้าแม่นเจ้าอันมุดใต้ดินเจ้าก็สิรวยอยู่ได้นี่ได้หลายบาทอยู่
เออ เออได้ได้ ได้ได้อยู่เด้
เนาะพี่น้องเนาะโอ้เสียดายเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเราต้องมุดบ้างนะคะถ้าเราเอาตรงๆอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
เอา เอาเอาไปนั่งนะ อืม ได้บ่
หาเก้าสี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้เสียดายแทนคุณยายพินค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดเห็นแอดก็โอ้ยเนาะแม่เนาะสามตัวคักๆนี่เนาะห้าเก้าสี่แม่ถอดได้แต่ว่าไปซื้อแต่ลอตเตอรี่อันนี้ต้องเสี่ยงไอ้ใต้มุดใต้ดินน้ำพี่น้องจังสิโชคดี
อันอันนี้ว่าว่าต้องคิดอย่างหลายเลขว่าท่านเดี๋ยวมาบอกกันตรงๆโลดเร่งไว้แล้วเร่งไว้
ว่า
เร่งไว้
<laughs> ตัวได้ละ <laughs> คนทำเล่งไว้
หาสามสามหา
บ่
กับศูนย์สี่สี่ศูนย์เท่านี้ล่ะ
โอ้คุณแม่มีเลขเล่งไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าถ้าถ้าว่านี่ก็เอาขึ้นน้ำจากไหนคืออ่าแปดเขาพรรษามันก็สิบ่มาดอก
อืม
เขาพรรษาเนี่ยไม่เคยเห็นแปดมาจากเถื่อ
เป็นเลขดับบ่ครับ
แม่นบ่
ดับสอง
<laughs>
อืมงวดนี้บ่
เพราะเพราะเพราะว่างวดว่างานบอกพวกว่างานพวกเขาก็บอกตรงอยู่เด้
แม่นบ่แม่
งวดออกหาสามนี่เด้
เลขเก้าสี่แม่
ดับสนิท
เก้าสี่
สิทธิ์สายหน้าเลขหก
งวดใด
งวดงวดวังหัน
งวดที่ผ่านมา
เออเอาเอาเลขวังหันมานี่นี่มา
ดับสนิทงวดนี้ได้ตัวใดดับ
สองดับสนิทสิทธิ์สายหน้า
ดับสนิทสิทธิ์ใจหนาพี่น้อง
เออเลขสองใส่ละดับสนิท
บ่มาเลยเป็นบ่ครับตัวนี้
มันบ่แม่นตัวนี้นิ้วเอาตัวตัวตัวสิบสี่พุ่นแม่ตัวลูกใส่มึงเอาไปใส่อีกนี่นี่นี่
โอ้ยเราถือเรื่อยๆเด้ยายพิน
มันถืออยู่เรื่อย
แต่ว่าก็เสียดายว่างวดนี้ถึงจะถึงจะได้ก็เสียดายเพราะว่าคุณเธอเล่นอยู่ใต้สินงวดนี้ผัดบุเล่นนะนะพี่น้อง
เออ เออเออนี่เด้ ดับสนิทสิทธิ์สายหน้าเลขสอง
ครับ
อ๋ออันนี้
อ๋อเลขสองบ่มาเลยบ่ครับ
ตายอย่าไปเล่นเลยเลขสองงวด
อันนี้คืองวดนี้ใช่ไหม
เอองวดที่มานี่ล่ะ
อ๋อ
มันมันเจ้าเก่ามันไหมา
เลขดับ
เจ็ดแปดศูนย์เอาแปดออกซะเอาเจ็ดกับสี่เนี่ยมาใส่เอาเอาแปดออกเอามาเป็นศูนย์ซะ
ครับ
เป็นเจ็ดสี่ศูนย์ซะ
อื
ครับ
มงวดนี้บ่
เออ
อ๋อ
ก็เจ้าเดียวก็ที่มันใหายมานี่แหละ
ที่ถือของหันนี่ละ
เออนี่ละนี่ละนี่งวดไอ้
อ๋อที่แม่เพิ่มขึ้นแต้มหนึงนะบ่
แม่ไอ เออดิ้นตายอยู่นี่ล่ะนี่แล้วมันมันมันใหายจังสิมันใหายสามโตตรงพร้อมเด้นี่
ค่ะ ค่ะ
นี่เด้นี่เด้
ค่ะพี่น้อง
แต่ว่ามันให้เป็นโตกลับมันว่าตรงมันก็บ่แมนดอกนี่กะล่างนี่กะเทิง
อ๋ออันนี้บ่แม่
อืม
อ๋อ
แม่เจ็ดสี่ศูนย์นะครับเนาะ
เอาลดแต้มแปดออกแล้วมันให้มาสองสามงวดแล้วเด้บ่บ่แม่นแม่ว่าแม่เพิ่งให้เด้ไปอีกตัวนึง
ครับ
ค่ะ
เจ็ดสี่ศูนย์ครับยังก็ครับสามห้าสิบ่ครับ
นี่กับกับตอนนี้ตอนหาศูนย์นี่ก็ก็ถูกเด้นี่
ใช่แม่
นี่ห้าสี่ศูนย์น่ะแต่ว่ามันมันให้กลับ
ครับ
อันเดียวกันบ่เจ้าเดียวกันบ่
เออตาราง หาสาม
อ
มันืให้มาสองงวดแล้วแต่งวดนี้มันสิเพี้ยนบ่แม่
ม
ครับ
บ่ฮู้
ครับ
ค่ะ
อืมมันให้มาสองงวดแล้ว
อืม
ถ้าว่ามันมันให้เทิงสามสามโตอยู่นี่อยู่นี่มันสิเป็นลางอันนี้ก็คือการเห็นบ่
ไอ้ยังงวดนั่นให้ห้าศูนย์สี่บ่
เออนี่เด้
มันเข้าสามตัวคนตัวน่ะ
อันนี้ก็เขาสามโตนึงหัน
โอ
แต่ว่ามางวดต่อไปมันมันสิให้เขาอีกบ่
้ อ๋อ
ครับ
สาอ๋อหมายความว่าเจ้านี่น่ะสามตัวต่อ
สองงวดแล้ว
สองงวดสามตัวเข้าสามตัว
เออทั้งล่างทั้งทั้งทั้งนี่สามตัวเทิงนี่สองตัวสองตัวล่าง
อืม ค่ะ
อีวังหันกับสามตัวเทิงกับสองตัวล่าง
เอาบอก
เออก็นี่เด็กก็หาสาม
ปาดว่ากระไดพี่น้องค่ะ
นี่เด็กก็นี่เด็กสามหาล่าง
หาสามเพิ่นหายมันเข้าตกกลับเนาะแม่
เอออันนี้บอมันเข่าตัวตัวตรงเลยแหละ
โอ้หาสามหาสามแมนแมน
เออมันเข่าตัวตรงเลยแหละ แล้วก็อันนี้เข่าสามตัวเทิงนี่เทิงล่างเทิงเทิง
ค่ะ ค่ะ
เออมันสองงวดแล้วอีวังหันมันก็เข้าตัวตรงดิ
ให้ตรงๆเลยบ่ครับ
นี่เด้สิบสี่
อ๋อ
โอ้
ตอนนั้นยังบ่ถึกอยู่ บอก
มันบ่มีดวงแล้วก็มา
บาง บางเทื่อก็บ่เอาเนาะแม่เนาะ
เออบางเทื่อก็บ่เอา แล้วก็มางวดนี่ล่ะนี่ล่ะถ้าสิเร่งมาเร่งใบนี่แต่ว่ามันสิเพี้ยนบ่เพี้ยนอีแม่บ่ฮู้เด้อเพราะมันสองงวดแล้ว
ครับ
เอาตัวใดเฮาสิเล่งตัวใดบัดนี้แม่ให้ท่านผู้ชมอ่าเบิ่งนำเนี่ยค่ะ
ใช่ละอีกใบหนึ่งใบใบ
เดี๋ยวพี่น้องค่ะเบิ่งนำอ่าท่านผู้ชมนะคะ โอ้ถ้าเบิ่งนำคุณแม่นะคะท่านผู้ชม
บ่แม่นคนละเจ้ากัน แม่บ่ถิ่มได้แม่ต้องเอามาประประมวลเข้ากัน เปิดไฟในลูกมันมืด
ที่แน่ๆคือเจ็ดสี่ศูนย์นะครับเนาะชุดหนึ่งเนาะ
บ่แม่แม่ลดแต้มมันซื่อๆนี่นี่นี่มันของเจ้านี่
ครับ
ไม่ได้ฟังนะเพิ่นเสียง
เออนี่ นี่ของเจ้านี่ นี่มันของเจ้านี่มันสิบสี่อันนี้ของของงวดต่องวดนี่นี่นี่ งวดต่องวดกันเห็นบ่แม่บ่ถิ่มเด้
ค่ะ
นี่ล่ะ
เก็บไปเบิ่งตลอดค่ะพี่น้องคุณแม่
มันมัน มันสองงวดแล้วงวดนี้แม่ความคิดของแม่เองเด้อ
ครับ
แม่ว่าแปดมันเข้าพรรษาแม่ย่านบ่มา
ครับ
อ๋อ
นี่เด้มันมันมันก็หายอยู่นี่เด้นี่เด้ ลูกก็ทายจากนี่ไปก็ได้แต่ลูกไปลดแต้มไปขึ้นแต้มแต่ว่าตรงนะโตได้สิตรงแม่แม่บ่ฮู้
แม่วางวางวางนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งชัดๆกันเลย
เออมันสองงวดแล้วนี่มันสองงวดแล้ว
ครับ เพิ่นให้มาสองงวดติดแล้วเนาะครับเนาะ
เออ บ่ต้องกลับพร้อมอีสองโตมัน
ครับ เพิ่นให้มาแปดแต่ว่าแม่คิดว่าแปดจะเข้าพรรษา
เออแต่ว่าก็เอาเอาไว้โลด
ครับ
ตัวใดแม่ตัวนี้บ่
นี่เด้ นี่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  แปดเจ็ดสี่
อืม
เจ็ดหนึ่งแปดแปดเก้าหนึ่งนี่โตนี่เด้อสี่คิดสี่สี่คิดหลาย
ครับ
สามศูนย์แปดนี่ละโตนี่ละ
เอาสามศูนย์แปดนี่เนาะครับเนาะ
อ๋อ
เอาไปทุกโตก็ได้แล้วว่าให้เพิ่นไปนี่แต้มเอา
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าสิตรงกับสิตรงตัวนี้แต่ว่าแปดมันสิมาให้บอเท่านั้นล่ะ
อืม ค่ะ
สามศูนย์แปดป่ะครับตัวหนึ่ง
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
เออแต่ว่ามันสิมาให้บอถ้าว่าเป็นเลขสองตัวล่างกันนี่ล่ะ ถ้ามันจะให้ซ้ำอีกเป็นงวดที่สามเด้
ค่ะแม่
เออบ่บ่ต้องไปวัดถอดเลยเพราะว่ามันสามสองงวดแล้วไหมลองเอาลองน้ำมันอีกจังงวดกัน
โอ้แต่ว่าเลขเลขกับเขามาถือว่าเขาเนาะแม่เนาะ
เออถือว่าเข่าสองงวดแล้วไหม
อืมค่ะท่านผู้ชม
ให้ให้เพิ่นไปนี่เอาแต่แต่ถ้าว่าถ้าใจแม่ว่าถ้าว่าคิดว่านี่ก็ซื้อซื้อซื้อเท่าไอ้นี่ตนเอาอ่าเพราะว่าแม่ตั้งใจแม่ว่าแปดสิบมา
อ๋อ อ๋อในใจคิดว่าแปดบ่มา
เออ แต่ว่าโตตัวนี้มันมันแม่นอยู่สองโตนี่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  นี่
ค่ะ
กะกะเอาสามจากอีตัวนี้มามาใส่นี่
อืม ค่ะ
เป็นสามเจ็ดศูนย์
ครับ
สามเจ็ดศูนย์
เออสี่นี่ควรเอาไว้ลงรางซะ
เป็นเลขล่าง
เออเป็นเลขรางซะ
งวดบางหันกับเลขล่างได้สี่
เออเออ
อ๋อ
นี่ละเลือกเอา ให้ทายทายไปเขาเลือกเอาโลดแต่ว่าแม่มันสองงวดแล้วก็ลูกเห็นน่ะล่ะ
แมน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 
เออถ้าว่าเอาอีนี่ทางงวดวันนี้บ่มากกับบ่แม่นดวงของเฮา
ครับ
มันให้มาสองงวดแล้วแม่นี่เลยที่
เพิ่นใหายอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้อ่านั่นเนาะ
ที่จริงแม่
เออ
แม่เนาะ
มักตัวใดที่สุด
มากบ่
ครับ
แม่มาขา
บอกวิ่งหาได้เลยแม่นบ่
วิ่งวิ่งตัวใดงวดนี้แม่บางหันวิ่งเก้าเขาอยู่
งวดงวดนี้บ่
ครับ
แม่น
เด็กวิ่งแม่ตัวใด
แม่มาขาสาม
มักหาสามนะครับเนาะ
วิ่งหา
อืม
อ๋อคุณแม่ให้วิ่งห้าเอาเลขวิ่งห้า
วิ่ง วิ่งห้าเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะเอาวิ่งห้า
สองจะไปเอาถึงมัน
ครับสองดับนี่แน่นอน
สองบ่มา สองดับ
แม่มาขา
โอ้พี่น้องนะคะเดี๋ยวเอาตัวเลขให้เบิ่ง
ครับ
เออ
สองตัวเนี่ยมักหาสามเนาะแม่เนาะ
เออมาหาสาม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ถ้าบ่หาสามก็หกสามขึ้นไปจังสี่โลก
ครับหาสามหกสาม
นั่นละ
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะตัวเลขที่คุณแม่เพิ่น
เข่าสองเป้าเข่าสองงวดแล้ว
บอกแฟนคลับนะคะตัวเลขนี่จะเป็นอันนี้นะคะซองรวยทรัพย์นี่เนาะแม่เนาะ
อ่าซ่องเลยสับนี่มันสองงวดแล้วไหม
ซองรวยทรัพย์นะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเขามาแล้วสองงวดติดๆเนาะแม่เนาะ
ทั้งล่างทั้งเทิง
ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เข้าสามตัวด้วย
อ่าเอาทายเพิ่นเบิ่งก็ได้เพิ่นแน่ใจ
อืม ค่ะ
นี่เป็นงวดที่สามลองเบิ่งก่อน
ซองรวยทรัพย์งวดที่สามนะคะท่านผู้ชมเอาทายให้เบิ่งเลยนี่พี่น้องเบิ่งเอาเลขสามตัวมันสิมีอยู่แปดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งแปดแปดเก้าหนึ่งศูนย์สามแปดนะคะแล้วก็แปดสี่แปดเจ็ดนะคะแสดงว่าวิ่งแปดได้พี่น้องบนนี่วิ่งแปดนะคะ
อืม อืม เออเออ เพราะว่าแม่แม่สิซื้อแล้ว
สามแปดแล้วก็ศูนย์แปด
เป็นเลขรถแม่เนี่ยเด็กแปดเจ็ด
สองตัว
ครับ
แม่สิเอาอยู่
อ๋อเอาอีกเงี้ยแล้ววะ
ตรงเลขรถแม่อีกออก
ค่ะ
ออกบ่ออกแม่ก็สิเอาว่าจะไป
แต่ว่าคุณแม่นี่
ครับ
ถ้าหนึ่งแปดเจ็ดมันมันมันตรงเลขรถแม่อยู่ได้นั่นเลยนั่นเด้
คือคิดว่าเลข อืมแมนยูแปดเจ็ดตรงกันอยู่แม่เอา
เออ มันเป็นหนึ่งแปดเจ็ดนั่นเด้
เอาตรงกันก็เลขรถเลยได้กับ
เออแม่จะเอาอยู่
เลขสูตรเนาะ
เออ
แต่ว่าแม่ก็ว่าคิดว่าแปดบ่มา
เออจะคิดคิดซื่อๆเพราะว่าบ่เห็นจักเถื่อ
อื
ช่วงเขาพรรษาแต่ถ้าผู้ใดมากกับให้เพิ่นเอาตามนี้เลยก็ได้แล้วให้เพิ่นไปพิจารณาลดลดขึ้นขึ้นตามนั้น
ม อืม โชคลาภมันก็ตามใจเฮาตามผู้มัก
เออ เออ
เบิ่งแล้วก็คือเบิ่งซะก่อนแต่มามักบ่มักกะ
เออเบิ่งซะก่อนพิจารณาซะก่อน
อยู่น้ำดุลพินิจของไผของมัน
เออเพียงแต่ว่าแม่คิดซื่อๆว่าแปดพรรษาแม่บ่เห็นมันมาจากเทื่อ
อืมก็เลยคิดว่าบ่
อืมครับ
อ่า
คิดว่าเป็นเด็กดับเนาะครับเนาะแปดกับสองบ่มาเลย
อ่า อ่าแต่ว่าสองงวดนี่ตายแง่แก่ก็จังหกวังหันเลย
ครับ ครับ
แม่นบ่
เออตายแง่แก่
อืม
ก็จะไปบอกว่าหกไอ้สองหกดับที่ยังดันไปซื้อเก้าหก
<laughs> บ่เชื่อบ่ครับ
แต่ว่าอันเลขท้ายสองตัวเพิ่นให้หนึ่งสองหนึ่งห้านะคะแล้วก็วิ่งหนึ่งหกหนึ่งและเก้าหนึ่งนะคะเจ้านี่เด้เจ้ารวยทรัพย์นี่เด้
อ่า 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 อ่า
นะคะสูตรนะคะ
แล้วสูตรของเพิ่นน่ะล่ะ
สูตรของเพิ่น
แต่แต่ว่าคิดว่าเด้อถ้ามันสิมาลางเทิงเด้อลางแม่คิดว่ามันสิมาสามแปดเด้อ
ฮะ
สามแปด
ถ้าสมมุติว่ามันสิมาเด้
อืมถ้าสิมาอีหลีนี่คือสามแปดแม่มั่นใจว่าสิมาตัวนี้
เออแม่มั่นใจว่าสิมาตัวนี้
อ๋อค่ะพี่น้อง
แต่สันแม่มักหาสามเท่านั้นล่ะ
ครับ
หาสามหกสามสาม
อืม
ครับ
แปดพวกนี้แต่ว่าเอาเอาสามแปดนี่เป็นเป็นร่องซะ
ครับสำหรับเด็กวิ่งวิ่งห้าเนาะแม่เนาะ
อืม
เออ
ให้วิ่งห้าไปเนาะครับเนาะ
ญาติเป็นหาลางอยู่ลูก
ครับ
เจ็ดวันที่
อืมเอาไว้โลดให้เพิ่นไป
ครับ
วันที่
พิจารณาเอาก่อนพระเลขก็ว่าท่านได้มาดอกมืออื่นบ่ล่ะ
เต็มสูตรก็ให้เบิ้งแล้วนะคะ
เออเออ
นึกว่าเลขมาแล้วว่าสิมาหยิบจับไว้ก่อนพี่น้องคุณแม่ว่าเลขยังบ่มา
มามืออื่นพุ่นแหละจังสิได้มืออื่นก็ติดเมดมือเมดเว้นละมือ
ติดมันมาพี่น้องตัวเลขนะคะของคุณยายพินเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขของคุณยายพินนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ว่าคุณแม่มักหาวิ่งหานะคะงวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาคุณแม่กะ เลขวิ่งกับแม่นคือกันได้เพิ่นว่าให้วิ่งเก้านะคะให้วิ่งเก้ากับวิ่งสองแต่ว่าเลขสองบ่มากับเลขเก้ามาเนาะแม่เนาะนะคะ
อ่า
งวดนี้คุณแม่ให้วิ่งตัวเดียวเลยนะคะ
อืม
ตัวเดียวเลยบ่แม่
ต้นตัว
ผมมักนั่นอยู่ครับเจ็ดสี่ศูนย์
เออ
ศูนย์สามแปด
เออนั่นแหละ
ครับ
ถ้าว่าถ้าถ้าศูนย์แม่ย่านลงล้างเดี๋ยว
ครับ
อืม
แม่ย่านศูนย์ลงล้าง
แต่แม่คิดว่าห้า
ย่านสวนลงราง
ต้องอยู่ล่างเนาะครับเนาะ
อ่า
ห้าน่าจะเป็นล่างนะครับได้เด็กวิ่งของคุณยายนะครับเนาะ คุณแม่พินนะครับเนาะ
คือว่าเลขมักนะคะท่านผู้ชมเลขมักกับเลขที่อยู่ในสูตรอาจจะบ่คือบ่คือกันเพราะว่าคุณแม่เพิ่น เพิ่นคิดว่าน่าจะเจ็ดอะไรนะเจ็ดสี่ศูนย์คุณแม่ว่าเจ็ดสี่ศูนย์สิมานะคะเพราะว่าคุณแม่จริงบ่มักแปดบ่
อ่า มักอยู่แต่บ่เคยเห็นมันมา
<laughs> มักแต่บ่เคยเห็นมันมาก็เลยคิดว่ามันสิบ่มา
อ่า อ่า
นะคะ
แต่แต่ก็มันก็บ่แน่แม่นบ่ล่ะอันนี้เขาหมุนเนาะ
อื ม
ครับ
ค่ะ
เขาหมุน
<laughs> ลูกกลมๆมาแน่นอนนะครับเนาะ
เออ
เจ็ดสี่ศูนย์นี่กระจกมาจากสูตรคือกันได้เนาะค่ะแม่เนาะ
จกจกมาจากตรงนี้แล้วมันลดแต้มเอาก็คือจังแม่ขึ้นแต้มลดแต้มว่างหันล่ะก็มันก็ตรงเห็นบ่
ขึ้นแต้มลดแต้มก็ตรงเป๊ะสามตัว
เออแต่ว่าบ่ได้มุดใต้ดินเพราะเงินมันน้อย
บัดนี้คุณแม่เพิ่นกระจกมาจากหันได้เจ็ดสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชมและแต่ว่าศูนย์สามแปดนี่จกมาตรงๆเลยนะคะจากสูตรนะคะจากสูตรที่เพิ่น
เออ แล้วก็ไอ้เก็ดสี่แปดก็เอาไว้คือเก่านั่นล่ะอย่าเพิ่งไปนี่มันไอ้ตัวนี้เอาไว้คือเก่า
ให้มา ค่ะ ค่ะ
เลยเขาไปพิจารณาลดแต้มเอาแต่ว่าให้ตรงมันมันบ่ตรงดอกมันสิลดอยู่แต้มนึงแต่ตีตัวใดลดแต้มนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือจังวังหันนั่นล่ะมันขึ้นแต้มขึ้นขึ้นเขาเขาบ่ลดอันนี้เขาเขาขึ้น
กะ ค่ะ อ๋อให้ขึ้นบ่
หรือ เออเกลืออาจจะเป็นแปดนี่เป็นเก้าก็ได้ถ้าแปดบ่มาอาจจะ
อื ม
ครับ
เป็นเก้าก็ได้
อื
เก้า
ม
เจ็ดสี่ก็ได้
ให้พิจารณาเอาว่าซะเนาะแม่เนาะ
เออให้พิจารณาเอา
ผู้ใดสิมีดวงมีโชค
เอองวดนี่แหละในกล่องนี่เนี่ยเข้าหมดนี่
<laughs> ในกองนี่เขาเบิด
เออก็ก็สามงวดแล้วเด้ก็งวดไอ้ก็นี่เด้งวดหนึ่ง
สามงวดติด แต่ว่าเฮาสิไปหาอันเฮาสิไปจกตัวใดที่มันถือเฮาก็
เออ เออแล้วก็นี่อีกเด้งวดงวดหนึ่ง
ค่ะ
จากงวดจากงวดนี้มากก็มาออกงวดนี้จากงวดนี้มากก็มาออกงวดนี้ดิ
ค่ะ
มันก็เข้าหมด
แม่คิดว่างวดนี้เขาบ่ในความรู้สึก
เข่าแต่ว่าที่ไปขึ้นแต้มไปลงไปขึ้นแต้ม
อื
อาจจะบ่ตรงสิบ่ครับ
ม
เออ
ต้องขึ้นอย่างเดียวแม่นบ่
ขึ้นอย่างเดียว
อืมเจ้านี่นะ
เออ
ถ้าเป็นเจ้านี่
เออขึ้นเจ้าเจ้านี่ล่ะ
อืม
ก็ก็จังไอ้สามศูนย์แปดนี่ย่านเป็นเก้า
อ๋อศูนย์สามแปด
เออย่านเป็นเก้าแต่เรื่องอาจจะตรงก็ได้
อ๋ออาจจะเป็นเก้าอยู่ข้างหน้าก็ได้โอ
เออ้เพราะว่าเป็ดมันบ่มาจะเถื่อไหม <laughs> มักมันอยู่แต่มันบ่มา
ครับบ่เดินบ่ครับ
มันมันบ่มา
มาเออมันบ่มาให้เขาเห็นยามเขาพรรษา
ครับ
เอาให้พิจารณาให้เขาพิจารณาเอา
ครับ
นี่แหละแม่นางเมืองย่ำใดแม่คิดโอ้ยสูงบ่เฮ็ดบาปกูเด้สูงเฮ็ดบาปกูเด้
ค่ะพี่น้อง ห้อยๆเนาะแม่เนาะ
เสียดายเนาะครับเนาะ
เออแล้วก็นี่เด้
โอ้พี่น้องค่ะ
ห้าเก้าสามถ้าแม่เอาหาเก้าหาไปอีกถ้าเป็นนะแม่ได้ใกล้เชียงมัดนี่เด้หาเก้าสาม
แม่น แม่น
แม่เอาหาเก้าสองหาเก้าสามหาเก้าสี่มึง
โอ้ยแม่ก็น่าสิเอ็นมุดใต้ดินแน่เนาะ
กูจับเลข เงินมันบ่พอ
จักร้อยสองร้อย
โอ้แต่แม่แม่เล่นแม่เล่นนะ
ห้าร้อยเลยบ่
โอ้ยแต่ละงวดอะสามพันสี่พัน้
โอ
มีงวดนี่แหละพันกว่าบาท
วันนี้ถือว่าหน่อย
น้อยน้อยเป็นประวัติ
บริหารเงินให้ลงตัว
เออ
ต้องรู้จักบริหารเนาะแม่
เพราะว่าจะซื้อข้าวซื้อทาน
ค่ะ แม่น
บริหารเงินต้องให้ลงโตไอ้ที่เหลือนิดนิดน้อยๆก็ถิ่มเขาธนาคารเอาไว้เกิดถ้าเป็นหยังมาเด้ลูก
ค่ะ แม่นอยู่
อืม
แม่ก็ต้องโอ้แม่คือดีแถววางแผนดีนะคะก็
ย่ามย่ามเฮาเออย่ามเฮาแพ้แน่เฮาก็ถอยตั้งหลักซะก่อนอีย่ามเฮาได้เฮาก็จังมือเติบจักน้อยย่ามเฮาถอยเฮาก็
ต้องมีเงินสำรองพร้อมเนาะ
<laughs> เล่นตั้งใส่หัว
วางแผนดีปานนี้บ่เป็นหยังดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะแสดงว่า
แสดงว่าเย็บถอยเย็บถอยตัวครับ
เออยับถอยยับถอย
ธรรมดาตัว
มวยมวยเสื่องเลย
เออ
มวยมีชั้นมีเชิงกะคือบ่เสียเปรียบตัวนี้
มวยฝีมือเลย
เออ
ค่ะพี่น้องอ่ะขอบคุณคุณยายพินมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าจ้าลูกจ้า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 